เมื่อวานนี้ครับเราได้ทำความรู้จักกับเธอกันไปบ้างแล้ว วันนี้เรามาคุยกับเธอกันต่อกับความรักของเธอ และอันดับข่าวดาวกระจายในดวงใจ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น ติดตามชมกันเลยครับกับทอล์กสามาน
มาวันนี้
ครับ
ค่ะ
มิงดาวกระจายเนี่ยเป็นที่รู้จักในแวดวงของคนที่ชอบดูรายการข่าวบันเทิง
อ่า
คลาสสิกนักข่าวดาวกระจายเนี่ยต้องโดนดาราจีบ
อืม
โอ้โหคลาสสิกเป็นเรื่องคลาสสิกมากคือคนข่าวเป็นข่าวซะเอง
อ่า
กรณีนี้เกิดขึ้นกับคุณไหมฮะมีบอมมีมีอยู่ในรายชื่อบอมบ้างไหม
ไม่ค่ะ
อยู่ใน list นะ
เออ
เออบอมห้ามีมั้งไหม
เออ
บ้าไม่ได้ฉายาเขา
บอมห้าผมตั้งให้
อ๋อ
ไอ้บอมห้าเออ
มิงไม่มีค่ะเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครเข้ามาจีบเลย
อ๋องั้นเริ่มเลยไหมฮะ
ต้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่เข้ามาแม่เข้ามา
แม่เขามาเดี๋ยว
สวัสดีคุณแม่ฮะ
เออแม่เข้ามา
ก่อนเออ
ป้าค่ะคุณป้า
ป้าแม่เขาเสื้อดำนั่นไม่ใช่
อ๋อคุณป้า อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่นะวาย เสื้อดำ
พี่เขายังอายุน้อยอยู่เลยนะ
ไม่มีดาราอะไรมาขายขนมจีบอะไรใดๆปกติคุณออกภาคสนามไหมหรืออยู่สตูอย่างเดียว
ไม่มี อยู่สตูอย่างเดียวค่ะนานๆที่จะได้ออกไปบ้างสักครั้งหนึ่ง
อืม นานๆ
อ่า
นานๆจริงนานๆ
อืมนะ
นานๆเละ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 
จริง
เออ
เละเละ
นานๆทีค่ะจะได้ออกไปสักครั้งหนึ่งเออ
เออ เออมันติดเป็นนิสัยเหมือนกันนะไออาการประกอบคำเนี่ยไม่มีดาราเนี่ยเลี้ยวมาเฉียวมาเล็มอะไรเลย
เออ
อาจจะไม่มีมาเห่าเห่าแซวแซวต้องมี
ก็ไม่มี
อืม
มีบ้างนิดนึงแบบตอนเพิ่งเข้าแต่แต่
หมาหยอกไก่หมาหยอกไก่
เอางี้เรา
ช่วงที่ทำงานหนักๆไม่มีเลย
เราเราเราไม่ต้องไปพูดถึงว่าว่าใครอะไรยังไงไอมาบ้านนี่คือยังไง
อืม
มายังไงเข้ามายังไง
ก็เขาก็ เหมือนเหมือนตอนแรกเป็นเป็นพี่ชายเป็นก็ตอนแรกเป็นเพื่อนเป็นคุยอะไรเงี้ยค่ะพอคุยไปคุยมาเขาก็เขาจะทักไลน์มาบ่อยขึ้นอะ
อ่า
อ
อ่า
แบบว่า
ืม
ทำอะไรที่ไหนเริ่มเริ่มถามเรื่องส่วนตัวเราละเริ่มแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออ
เออ
แน่แน่
ภาษาภาษาเริ่มเปลี่ยนภาษาเริ่มเปลี่ยน
เริ่มเริ่มรู้แล้วแบบทำอะไรคะ
อ่
อ๋อ
เออ
เออวันนี้
เต็งเต็งว่า
า
วันนี้ดูหนังเรื่องนี้ดูหรือยังคะ
เต็ง
อ่
เอ๊
เออ
เอ๊
า
เออเอ๊ะดู
ทำไมมึงเป็นร้านมึงเป็นร้านนิวหนวดวิดีโอหรือไงอะไรอย่างงี้ต้องซื้อต้องซื้อ
โอ้โหนะนิวหนวด
ทำไมพี่พี่พี่เป็น box office หรือทำงานกับเมเจอร์เหรอคะอะไรอย่างงี้
อืม
เออเดี๋ยวดูหนังฟรีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออแล้วคุณรับมือกับกับเวลาที่มีคนเข้ามาจีบคุณยังไง
คือหนูก็จะ พอพอรู้ว่าเขาแบบแบบเกินเกินไปอะไรเงี้ยค่ะหนู
อ่า
อืม
ก็หนูก็จะพยายามแบบไม่ไม่ค่อยตอบบ้างหรือว่าบางทีก็อ๋อค่ะค่ะแบบ
อ๋อ
อ่ะ
ตอบแบบแบบเลี่ยงๆเขาไปอ่ะ
ถ้ามองในมุมผู้ชายเนี่ย
อืม อ่า
เออ
อาการนี่คือหญิงไม่เล่นด้วยถูกไหม
อ่า
ใช่
เราทักไปเราพยายามสอดแทรกตัวเข้าในชีวิตพบว่าหญิงไม่เล่นด้วย
อ่า
คำถามก็คือถ้าถามฝ่ายหญิงก็คือว่าเหตุผลที่คุณไม่เล่นด้วยเพราะอะไรเพราะนั่นไม่ใช่สเปคหรือว่าไม่ใช่คนคุณไม่ชอบอย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆบางคนเขาก็ดีนะบางคนดูแบบทุกอย่างดูโอเคเลยแต่ว่า มิงรู้สึกว่ามิงยังมีอะไรต้องรับผิดชอบอีกเยอะอะค่ะแล้ว
โอ้ ยโอ้ย
สร้างภาพเปล่า
จริง
ดารา
ไม่ได้สร้างภาพ
อืม
อ้าว
ผม
คุณตอบอย่างนี้ในรายการอื่นก็ได้นะไม่ใช่ใน
นะ
เออ
รายการผม
เออของเราเนี่ยต้องคุยเละเลย
เออ ผมเนี่
เออ
ไม่ได้
ยผมมีมีความรับเออผมมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบในชีวิตเยอะเหมือนกันแต่ผมก็อยากมีคนอื่นให้ดูแลเหมือน
อ่า
เออ
กันเออ
เออ
แต่หนูยังไม่ใช่หนูอยู่อยากอยู่คนเดียวไงหนูยังไม่ได้อยากแบบให้ใครมาดูแลแล้วก็หนูยังไม่พร้อมที่จะไปดูแลใครด้วยอ่ะดูแลป้าก็เหนื่อยแล้ว
อ๋อ อืม
เค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะรู้สึกดีไหมเนี่ย
เออ
คุณป้าน้ำตาไหลเลย
ป้าเคย ป้าเคยคิดในใจว่าเออเด็กมันกตัญญูที่ไหนได้นี่กูนี่เป็นภาระ
เออ
เราว่าเป็นภาระป้า
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปเคลียร์อย่างนั้น
เด็กมันฮะ
ไม่เสียบ
ไม่เออ
เขาอยู่เขาดีๆอย่าไปเคลียร์
เออ เขา
เด็กมันเนี่ยถอนหายใจฮือๆตลอดอ่ะ
เขาพูดหมายถึงว่าไม่อยากให้คนมายุ่งไงเออ
เอออย่ามา
เออ
ช่วงนี้เขาอยากดูแลป้า
แย่งความรัก เออ
ใช่
เออ
เออ
พี่พี่ไม่เคยมี
อะไรอย่างนี้
feel มั้งเหรอคะแบบว่าอยากอยู่คนเดียวอ่ะมันยังยัง
ไม่มีอ่ะ
อืม
เอ้ยยังไม่อยาก
ไม่มี
ไม่มี
แบบปวดหัวอะไรกับกับใครอ่ะ
หืมมันไม่ปวดหัวหรอก
ไม่ถึงว่ามันต้องมีปัญหาบ้างหนูเห็นแบบ
มันก็มีมันมันอาจจะมีเหตุกระทบกระทั่ง
เออ เออกระทบ
เออ
เวลามีแฟนเนี่ยมันจะมีเหตุกระทบ
กระทั่ง
อ่า
กระทั่ง เออแต่เหตุกระทบกระทั่งบางทีก็เป็นเรื่องที่ดี
เออ
ใจหยาบหรือเปล่าไม่ไม่ใจเราหยาบหรือเปล่า
มึงไง ตัวดีเลย
เออดี
กระทบกระทั่งคือมีปากเสียงไงเรา
เออ
อ๋อ
มีปากเสียงพวกพวกคุณใจหยาบ
พูดกันตุกกระตักเข้ามา
เออ
อะไรกันอะไรกันยาว
อ๋อ คือในความรู้สึกนี้บอกว่ายังไม่ถึงเวลาใช่ไหมที่จะมีความรักอ่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วทางนี้คุณมีสเปคยังคุณเคยตั้งสเปคไว้ป่ะว่าค
ยังไม่อยากมีอ่ะ
อืม
อืม
ุณชอบผู้ชายแบบสไตล์ไหน
ชอบคนเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
แปลว่าแปลว่าต้องอายุต้องมากกว่าหรือเปล่า
ทำไมคะ
ชอบคนเป็นผู้ใหญ่
อืม ไม่จังหวะคืนกาแฟ แล้วคิดคำถามมันมันโชคนิดหน่อยโอเคชอบคนเป็นผู้ใหญ่กว่าแปลว่าวัยรุ่นรุ่นเดียวกันไม่เอาเลย
ไม่อ่ะไม่ไม่ชอบรุ่นเดียวกันไม่ชอบเด็กกว่าหนูชอบ
อืม
ห่าง
อ๋อ
คนต้องอายุมากกว่าแล้วก็ต้องมีความคิดที่โตกว่ามิงด้วย
ต้องไม่เกินกี่ปีมีตั้งไว้ไหมโตกว่า
อ๋อ
ไม่มีค่ะไม่มี
อืมไม่มีไม่มีไม่มีเลย
แปลว่าเจ็ดสิบก็พอได้อยู่
เดี๋ยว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 อาจจะมาเล่นไพ่นกกระจอกกับป้าเหรอฮะ
นั่นปู่แล้ว
คบมาเป็นกิ๊กป้าหรือไง เออความรักมันเป็นตัวถ่วงนะบอมก็บอกไว้อย่างนั้นหรือเปล่าอย่างนั้นหรือเปล่า
อย่ามาบอมอย่ามาบอม
บอมฮะบอกเอาไว้ นะ
มัน
เออ แน่นอนถ้ามึงคบห้าคนแม่งถ่วงแน่ๆเออคบทีละคนดีครับ
เออ
เอาซะห้าเลยไอ้ทิพหายมันถ่วงอยู่แล้วไอ้ต้นตีน
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่จะมีเชิญพี่บอมมาบ้างไหมคะ
เอาไม่มีไม่มี
ไม่เชิญ
อ๋อ
ไม่มีไม่มี
ไม่เชิญ ไม่เชิญรายการเราไม่ไม่เคยมีกล้าต่อหน้า
อ๋อเหรอ
เออ
ลับหลังเนี่ยใส่แหลกคบห้าคนก็บ้าแล้ววันละคนนี่ก็เกิดจะวีคแล้ว
เออ แล้วถ้า
เออ
เออ
สมมติเขามานั่งเนี่ย
สวัสดีครับบอมครับ
พี่เข้าใจนะผู้ชาย
พี่เข้าใจบอม
สอน สอนผมหน่อยได้ไหมครับอย่างนี้เลย
เออครับเออห้าคนเนี่ยตัดซะสามปั่นให้พี่สองนะ
เออ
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 เพื่อนเพื่อนมินก็มีนะแบบเพื่อนผู้หญิงมินก็มินก็ตอนแรกมินก็สงสัยเหมือนกันไม่มีใครมายุ่งเลยวะคือเวลาเราเข้าปีหนึ่งไปอย่างเงี้ยค่ะจะมีละเพื่อนมินจะแบบรุ่นพี่อะไรเงี้ยอุ้ยน้องคนนี้น้องคนนั้นแต่ว่าไม่มีใครมายุ่งกับมิงอ่ะ
อ่า อืม
หนูก็เลยแบบ
อืม
โหงเลย
เออทำไมทำไมหนูแบบแล้วแล้วเพื่อนก็บอกเออคงเป็นเพราะอย่างนี้แหละแบบหลายๆคนก็บอกเป็นเพราะอย่างนี้หนูก็
อ่ะ มิงก็ประกาศได้ว่าหนูง่ายกว่าที่พี่คิดเยอะ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่
ไม่งั้นไม่งั้น
เออ
ง่ายๆแบบว่า
เออเป็นคนง่ายๆห้
โอ
สบายๆ
นูไม่ได้มาแอปดาราอะไรอย่างนี้
ย
เออ
เออป้าสะดุ้งฮือเลยทีเดียว เออป้าที่เราไม่ค่อยอยากจะเลี้ยง
ไม่ใช่
เราเป็นภาระ
เฮ้ย เราอะเงียบทำไม
เดี๋ยวเด็กเข้ามาดีแล้วก็
เออ
เ
กตัญญูแล้วไม่เกี่ยว
เออ
ออ
อย่างนั้น
โอ้ตาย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 
ถามว่าเนี่ยมีเมื่อกี้ถามมิงว่ามีอะไรที่รู้สึกห่วงกังวลไหมก็มีแต่ป้าเนี่ย เลี้ยงยากแล้วกันเสพยาเที่ยวกลางคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่
เผลอนะ
นี่ป้าหรือเพื่อนเนี่ย
อ่ะมาถึงตรงนี้นะฮะ
อ่าฮะ
ยังไงก็ตามแต่นะฮะเราอยู่กับ นักข่าวบันเทิง
ครับ
อืม
อ่าผู้ประกาศข่าวบันเทิงในรายการข่าวบันเทิงต้องใช้ว่าอันดับหนึ่ง
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น เนื้อหาในการนำเสนอนะฮะท่าทางในการนำเสนอแล้วก็คุณภาพของการรายงานข่าวบันเทิงของดาวกระจายนี่ต้องบอกเลยว่าเยี่ยมยอดจริงๆ
ใช่ครับ
ครับ
เราก็จะให้คนข่าวครับ จัดอันดับข่าวบันเทิงในดวงใจของคุณไม่ว่าจะแง่
อ่า
โอ้โห
อะไรก็ตาม เลือกมาห้าข่าวไม่ต้องไม่ต้องเรียงมากไปหาน้อยเลยก็ได้ถ้าข่าวที่คุณรู้สึกเออคุณประทับใจจังเลย
เอาโอเคค่ะ
ข่าวแรกที่คุณอยากจะพูดถึง
อะไรดีอะ เอานี่ก่อนใกล้ๆโอปอหมอโอ๊คพี่โอปอพี่พี่โอพี่หมอโอ๊คเออแบบ
อ่า แต่งงาน
น่ารักอ่ะหนูว่าเขาดูเป็นเป็นความแตกต่างที่ลงตัวค่ะแล้วเวลาที่ดูเขาสัมภาษณ์กันแบบมันน่ารักมากเลยนะดู
อืม
อืม
ดูแบบรักกันจริงๆแล้วก็
ดาวกระจายก็รายงานข่าวโอปอลหมอโอ๊คอยู่
ใช่ค่ะแล้วก็ พี่โอปอชุดแต่งงานสวยมากอ่ะพี่เห็นปะดูดูไม่เหมือนเจ้าสาวคนอื่นอ่ะคือหนู
อืม
อ่า
เห็นแล้วรู้สึกหนูรู้สึกว่าเออชอบอ่ะดูดูเป็นคู่ที่น่ารักดีแล้วก็ทุกคนก็น่าจะจดจำงานแต่งงานนี้ไปอีกนานอะไรเงี้ย
อ
อืมื
ม
อืม
ถือว่าเป็นคู่ที่ใช่อีกคู่หนึ่งในความรู้สึกคุณ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะโอปอหมอโอ๊กนะอ่ะเป็นหลายๆคู่ที่หลายๆคนประทับใจ
อ่า
ฮะ
ทั้งคู่ก็เป็นน้องที่ผมรักและสนิทสนมนะโอเคข่าวต่อไป
ข่าวต่อไป เอาแบบ
ผมจะรอดูว่ามีข่าวบอมห้าอยู่ในใน list หรือเปล่า โอเค
เอออาจจะเป็นข่าวแซ่บๆหรืออะไรก็ได้
ก็เอาด้วยก็ได้นะมันเป็น Talk of the Town อ่ะ
อ่ะข่าวต่อ
มันมันพี่พี่บอมใช่ไหมมันก็ดูแบบยิ่งใหญ่ค่ะทุกคนพูดถึง
อันนี้อยู่ใน list ของคุณด้วย
อยู่ก็ได้ค่ะ
ฮะข้อ
อืม
มันก็มันก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นข่าวหนึ่งที่แบบทุกคนพูดถึงแล้ว
อ่า อ่าฮะ
อ่า
ก็พูดออกดาวกระจายก็ก็พูดหลายครั้งเหมือนกันเกี่ยว
อืม
อืม
กับข่าวนี้
ในฐานะที่คุณเป็นเป็นนักข่าวเนี่ยคุณมองข่าวนี้ด้วยด้วยความรู้สึกยังไง
ข่าวนี้เหรอ
อืม
อืม
ความรู้สึกส่วนตัวของคุณจริงๆอ่าโอเค
ครับ
หนู
จริงๆแล้วในฐานะสื่อมวลชนเนี่ยก็ไม่ควรจะผสมความเห็นส่วนตัว
ฮะ อ่าใช่
อ่า
คุณผู้ชมคะก็อย่างที่อ่าคุณผู้ชมได้เห็นไปนะคุณบอมเนี่ยก็มีข่าวว่ามีกิ๊กห้าคนหูอีเลวอะไรเงี้ยเราใส่ไม่ได้เราใส่ความเห็นส่วนตัวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แม่ประกาศตัวไม่รับรักคนในวงการขนาดนี้นะฮะหนุ่มๆนอกวงการเตรียมขายขนมจีบกับสาวโสดคนนี้ได้เลยนะครับและช่วงหน้าครับเรามาพูดคุยกับเธอกันต่อแต่ตอนนี้ไปชม Celeb Mission กับชิฟฟ่อนก่อนเลยครับ